สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะมาดายหญ้านะครับเนาะเราบริเวณรอบๆนะครับที่เห็นอยู่นะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าอ่าอ่าหลุมต้นมาอ่าต้นมะละกอแต่ละต้นนะฮะเนาะมันก็จะมีหญ้าปกคลุมอยู่นะฮะ เอฟ ซี แล้วก็มีต้นใบแมงลักด้วยนะฮะเนาะที่ปกคลุมนะฮะ เอฟ ซี ที่หญ้าปกคลุมอยู่นะครับเราก็จะมาถอนหญ้ากันนะ เอฟ ซี เนาะอ่า เพื่อ ให้ ต้นใบแมงลักและต้นมะละกอ หญ้าจะไม่มีการแย่งอาหารของสองอย่างนี้ครับกินนะฮะ เริ่มต้นที่นี่เลยนะครับ เอฟ ซี ผมจะดายหญ้าออกล่าพรวนดินนะ เอฟ ซี ต้นต่อไป แล้วก็ ทำ อ่า ประมาณนี้แล้วนะฮะ เอฟ ซี อ่า แล้วก็ต้นต่อไปนะฮะ เอฟ ซี เรื่อยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ มายังทัพภู ชาแนล ครับ ขอบคุณมากครับผม